ส่องอาการอาเล็ก ธีรเดชหลังโบว์ เมลดาเจอชาวเน็ตทักเรื่องตั้งท้อง ก่อนหน้านี้นางเอกคนสวยอย่างโบว์ เมลดาถูกผู้ใช้อินสตาแกรมรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ทักว่าคุณท้องหรอ Are you pregnant? ซึ่งโบเองก็ไม่ทน พร้อมทั้งคอมเมนต์ตอบโต้กลับไปทันทีว่า Yes, it's poop พร้อมทั้งใส่อีโมจิคอนอุนจิ ซึ่งหลังจากที่โบตอบไปแบบนั้น ทางด้านของหนุ่มอเล็กก็ได้ออกมาเปิดใจว่า เขาอาจจะมีเจตนาที่ดี อยากให้น้องหุ่นดี แต่สมัยนี้แล้วเราไม่ควรทักกันแบบนี้ เราควรแสดงความเป็นห่วงด้วยวิธีอื่นจะดีกว่าไหม ส่วนที่โบตอบออกไปนั้นก็มองว่าเป็นคำตอบสไตล์ของน้องเอง ซึ่งมันก็ไม่ได้ตอบโต้กลับ หรือรุมว่าเขา ก็มองว่าน้องตอบได้น่ารักอยู่